วิธีการล้างเครื่องชงกาแฟ ก่อนปิดร้านกาแฟเราก็ควรล้างเครื่องชงทุกวันครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ หนึ่ง แปรงล้างหัวชงนะครับ มีทั้งแปรงกับด้ามตักน้ำยา สอง น้ำยาล้างหัวชงครับ เลือกยี่ห้อที่ราคาค่อนข้างจะสูงครับ ในที่นี้จะเป็นคาฟิซ่านะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Brine Filter นะครับ หรือว่าหัวบอลนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีนะครับให้ใช้ยางอุดบาสเกตแบบนี้ได้นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน Brine Filter นะครับ ก็ต้องงัดนะครับ งัดบาสเกตออกมาก่อนนะครับ อ่าโอเค เห็นไหมครับ สกปรก สกปรกมาก จากนั้นก็ใส่ Brine Filter ลงไปนะครับ ตบลงไปเบาๆนะครับ โอเค เปิดฝานะครับ ตักน้ำยานะครับ ใส่ลงไปครึ่งช้อนนะครับ แค่นี้เอง ก่อนจะล้างขัดหัวชงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ สกปรกนะครับ ล้างขอบข้างนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ด้ามอัดที่มีน้ำยาอัดลงไปเลยครับ ทริคสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องกดปุ่มนับในใจ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ เพื่อให้เป็นหนึ่ง cycle นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำแรงดันมาที่เก้าบาร์หยุดครับ เห็นไหมครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สอง นะครับ อันนี้คือ cycle ที่สองนะครับ ทำอย่างนี้อีก แปด รอบนะครับ ให้ครบ สิบ รอบนะครับ ในน้ำยาล้างหัวชงนะครับ นี่เราเรียกว่าการ backflush นะครับ หรือการทำความสะอาดเครื่องชงตอนปิดร้านนั่นเอง น้ำที่เรา backflush นะครับ จะออกทางด้านใต้นี้ครับ นี่ นี่คือเศษสกปรก สิ่งสกปรกนะครับ จะย้อนกลับคืนในกระบวนการนะครับ โอเคครับ เมื่อครบ สิบ ครั้งนะครับ ก็จะมีคราบดำๆนะครับ ติดมานะครับ เราก็ออกมาล้างน้ำเปล่าอีก สิบ รอบครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ โอเค น้ำเปล่าอีก สิบ รอบครับ นะครับ ไม่ต้องรีบหยุดปุ่มนะครับ สังเกตปั๊มนะครับ ปั๊มนี่จะทำงาน ถึงจะหยุดนะครับ เราเรียกไซเคิลเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง หยุดครับ นี่ครับ ทำน้ำเปล่าอีก สิบ รอบ ครบนะครับเท่านี้หัวชงของคุณก็สะอาดทุกวันนะครับ พร้อมชงในวันต่อไป อย่าลืมนะครับ บดกาแฟ test shot ก่อนที่เราจะชงแก้วต่อไปนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ